สิ่งสำคัญที่สุดคือสำนึกสาธารณะของคนในสังคมที่เราจะต้องส่งเสียงส่งสัญญาณส่งความรู้เข้าไปให้คนทุกคนสามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ว่าพื้นที่จอดรถคนพิการมันเป็นสิทธิตามกฎหมายและเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนที่มีภาวะร่างกายที่จำเป็นต้องใช้ครับ สวัสดีครับผมซาบะมานิตอินพินครับนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิและความเท่าเทียมครับ เราอยากให้ทุกคน มาดู พื้นที่ที่จอดรถคนพิการของห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์ครับ เป็นห้างที่ทำให้พื้นที่ที่จอดรถคนพิการเนี่ย เกินกฎหมายไปเยอะมากนะครับสิ่งที่เราจะเห็นว่าเกิดความปลอดภัยสูงมากนะเราอยากโปรโมทให้ทุกสถานที่อย่างน้อยได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานผ่านกฎเกณฑ์ตามกฎหมายก่อนสิ่งหนึ่งที่ มีปัญหามาช้านานก็คือเรื่องการละเมิดสิทธิของคนพิการครับ สังคมเราจะเห็นเสมอๆว่ามีคนล้อเลียนมีคนมาแย่งจอดที่จอดรถคนพิการเรายอมรับว่ากฎหมายเรายังมีจุดอ่อนประมาณหนึ่งแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่ากฎหมายไม่ใช่คำตอบเสมอไปสิ่งสำคัญที่สุดคือสำนึกสาธารณะของคนในสังคมที่เราจะต้องส่งเสียงส่งสัญญาณส่งความรู้เข้าไปให้คนทุกคนสามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ว่าพื้นที่จอดรถคนพิการมันเป็นสิทธิตามกฎหมายและเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนที่มีภาวะร่างกายที่จำเป็นต้องใช้